สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่อยู่ หน้าจอ อินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่า YouTube วันนี้จะพาท่านมา ทัวร์หรือว่ามา รู้จักประวัติอำเภอตาลสุมนะครับ ซึ่งเป็นอำเภอที่ มี คำขวัญ นะครับน่า ติดตามอย่างยิ่งนะครับ ตาลสุมน่าอยู่ผู้คนใฝ่ธรรม ลือนามผ้าห่มดี ฝักบัวมีรสหวานต้นตาลสง่างาม นะครับตำนานน้ำมูลใส กราบไหว้หลวงปู่สวนศักดิ์สิทธิ์ แหล่งเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ แหล่งเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอตาลสุมนี่ตั้งอยู่ที่บ้านตาลสุมนะครับ หรือว่าบ้านน้ำมน ที่อยู่ติดติดกันนะครับอยู่ในหมู่ที่ห้า นะครับ ตัวอำเภอตาลสุมนี่จะ อยู่ห่าง จากตัวเมืองอุบลประมาณสามสิบสองกิโลเมตรโดยประมาณ นะครับสามสิบสองกิโลเมตรโดยประมาณ นี่คือบริเวณรอบ ที่ว่าการอำเภอด้านโน้นนะครับ ทิศตะวันตกนั้นจะเป็นสถานีตำรวจภูธรอำเภอตาลสุมนะครับ เดี๋ยวจะได้เล่าประวัติความเป็นมา คร่าวๆนะครับอันนี้คือด้านหน้าบริเวณ ที่ว่าการนะครับ ด้านหน้าบริเวณที่ว่าการ นะครับ ซึ่งอำเภอตาลสุมนั้น จริงๆแล้ว ตามประวัตินะครับ ก็คือ แต่เดิมนั้นก็คือเป็นตำบลตาลสุมตำบลคำว่าตำบลจิกเทิงตำบลนาคาย ตำบลสำโรงและตำบลหนองกุง นะครับ ตำบลหนองกุง ซึ่ง ขึ้นอยู่กับ อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับอำเภอพิบูลมังสาหาร นี่คือ พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้านะครับ ซึ่งจัดสร้างขึ้นสมัยที่ท่านนายอำเภอประพันธ์จันชุ่ม นะครับ ได้เชิญชวน พี่น้องชาว อำเภอตาลสุมนะครับร่วมกัน สละ เงิน นะครับทั้งอำเภอนะครับ เพื่อ สร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ รัชกาลที่ห้าขึ้นนะครับช่วงท่าน มาอยู่แต่ตอนนั้นยังสร้างไม่เสร็จ เนื่องจากว่า ท่านต้อง ย้ายไปดำรงตำแหน่งในอำเภอที่อื่นก่อนนะครับ ซึ่งก็เป็น พระบรมราชานุสาวรีย์ที่ชาวอำเภอตาลสุม ให้ความเคารพ ในพระองค์ท่านนะครับในพระองค์ท่าน ความเป็นมาของอำเภอตาลสุม ได้กล่าวไปแล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับอำเภอพิบูลมังสาหารแต่ก่อนนะครับอำเภอพิบูลมังสาหารนั้น ในช่วง รัชกาลที่สี่นะครับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่และ สมัยที่พระ พรหมราชวงศากุทองนะครับเจ้าเมืองอุบลราชธานีคนที่สามนะครับซึ่งท่านเป็นเจ้าเมืองตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยแปดสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยเก้า นะครับ สองพันสี่ร้อยเก้า ไอ้สมัยพระพรหมราชวงศานะครับพระพรหมราชวงศากุทองนี้นะครับ เมื่อประมาณ สองสี่ศูนย์สอง นะครับ ท่านต้องการขยายสร้างบ้านเมืองใหม่เพิ่มขึ้น จึงได้มีการ สำรวจหาพื้นที่ตามเส้นลำน้ำมูลนะครับ จากตัวเมืองอุบล และก็ล่องเรือลงไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะสร้างเมืองใหม่ นะครับพอดี ชุดสำรวจในสมัยนั้นนะครับ ก็ได้ไป ตามเส้นแม่น้ำมูลไปทางทิศตะวันออก แล้วก็ไปถึงบ้านสะพือซึ่งเป็นปัจจุบันนี้นะครับเห็นว่า พื้นที่ด้านตะวันตกของแก่งสะพือ หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าแก่งสะพือนี่เป็นเป็นตีความหมายคืองูใหญ่นะครับเป็นพื้นที่เหมาะแก่การสร้างหมู่บ้านขึ้นมาใหม่ นะครับ สร้างขึ้นมาใหม่จึงได้ทำการอพยพผู้คนเข้าไปอยู่ นะครับ เข้าไปอยู่บ้าน เรียกว่าบ้านกว้างลำชะโด ซึ่งต่อมา ก็ได้ยก ฐานะ นะครับ คือจะมีห้วยอยู่สองห้วยคือห้วยกว้างและก็ห้วยชะโด นะครับต่อมามีราษฎรเข้ามาอาศัยอยู่หนาแน่นพระพรหมราชวงศา จึงได้ <coughs> มีใบบอกกราบเรียนพระยากำแหงสงคราม เจ้าเมืองนครราชสีมาสมัยนั้นเพื่อนำความกราบบังคมทูลตั้งบ้าน กว้างลำชะโด นะครับ ขึ้นเป็นเมือง นะครับ แล้วต่อมานะครับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ก็ทรงโปรดเกล้า นะครับทรงโปรดเกล้า ตั้งบ้านกว้างลำชะโดนี้ขึ้นเป็น เมืองพิบูลมังสาหารนะครับ เมืองพิบูลมังสาหารแล้วก็ตั้งท้าวจูมณีนะครับ ซึ่งเป็น บุตรของเจ้าเมืองอุบลราชธานีคนที่สามนี่แหละครับ ขึ้นเป็น พระบำรุงราษฎร์ ที่เจ้าเมืองอุบลที่เจ้าเมือง พิบูลมังสาหาร ในพศสองสี่ศูนย์หกนะครับ ในพศสองสี่ศูนย์หกนี่คือบริเวณรอบๆที่ว่าการอำเภอนะครับ พาท่านเที่ยวชมที่ว่าการอำเภออำเภอตาลสุมและประวัติ ที่น่าสนใจนะครับ นี่คือศาลหน้าที่ว่าการอำเภอตาลสุม ต่อมาทางราชการนะครับเห็นว่า อำเภอพิบูลมังสาหารเป็นอำเภอใหญ่ นะครับก็เลยเลือกเอาหกตำบล นะครับหกตำบลในเขตของอำเภอตาลสุมปัจจุบันนี้ นะครับ ตั้งขึ้นเป็นกิ่งอำเภอ นะครับ ก็เรียกว่ากิ่งอำเภอตาลสุมในพศ สองห้าสองหนึ่ง นะครับ อันนี้คือวิวทิวทัศน์ ของที่ว่าการอำเภอสวยงามมากนะครับ ปัจจุบันนี้ท่าน สุเทพสัมพันธ์วัฒนชัย นะครับท่านเป็นนายอำเภอตาลสุมปัจจุบัน เดือนเมษายนสองห้าห้าห้าอีก สองสาม วัน ก็จะเป็นวันสงกรานต์แล้วนะครับ หลังจาก ตั้งเป็นกิ่งอำเภอเมื่อพศสองห้าสองหนึ่ง นะครับแล้วก็ได้ต่อมาก็ได้ยกฐานะเป็นอำเภอเมื่อพศสองห้า สามหนึ่งนะครับ สองห้าสามหนึ่ง สำหรับอำเภอตาลสุมมีที่มาว่าทำไมถึงเรียกว่าเป็นตาลสุมเนื่องจากว่า มีต้นตาล เยอะมาก ตามลำแม่น้ำมูลแม่น้ำเซ ซึ่งจะเป็นเซบกนะครับ นี่คือ ความเป็นมาของอำเภอตาลสุม นะครับ ท่านสามารถที่จะมาเที่ยวชมมาเยี่ยมเยือนพี่น้องชาวอำเภอตาลสุมได้นะครับ ท่านออกจากตัวเมืองมาประมาณสามสิบสองกิโลนะครับ สามสิบสองกิโลเท่านั้นเองนะครับ สามสิบสองกิโล มาทางทิศตะวันออกของ ตัวอำเภอเมืองนะครับ ตามเส้นทางถนนสมเด็จ หรือว่าถนนอุบลตาลสุม นะครับ นี่คือภายใน อำเภอตาลสุมนะครับ เป็นสถานที่ ถือว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นอย่างยิ่งนะครับ มีหน่วย ราชการในสังกัด มากมายพอสมควรนะครับ คำขวัญของอำเภอตาลสุมตามที่ได้พูดไปแล้วนะครับว่า คือตาลสุมน่าอยู่ นี่คือน่าอยู่มีกิจกรรมมีประเพณี นะครับ ผู้คนใฝ่ธรรม มีการศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมอยู่เนืองๆนิดนะครับ นี่ครับ ลือนามผ้าห่มดีนะครับเป็นสถานที่ สร้างเศรษฐกิจให้กับพี่น้องชาวอำเภอตาลสุมก็คือผ้าห่มนะครับ และก็ ฝักบัวมีรสหวานนะครับ ในอำเภอตาลสุมดอนมดแดงเนี่ยจะเป็นจุดที่ ปลูกเศรษฐกิจ คือ ดอกบัวหรือว่าฝักบัวนะครับ แล้วก็ต้นตาลสง่างาม ต้นตาลนี้เป็นสัญลักษณ์อยู่แล้วนะครับ ต้นตาลสง่างามสวยมางามมาก นะครับ ตำนานน้ำมูลใสติดแม่น้ำมูลนะครับ ตัวอำเภอนี้ห่างแค่ ครึ่งกิโลแค่นั้นเองนะครับ น้ำมูลใส นะครับ น้ำมูลใส กราบไหว้หลวงปู่สวนศักดิ์สิทธิ์ นะครับ หลวงปู่สวนศักดิ์สิทธิ์นี่ก็ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ ที่พี่น้องชาวอำเภอตาลสุมและชาวไทยด้วยนะครับ ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเคารพ และก็แหล่งเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ แหล่งเศรษฐกิจพอเพียงนี้ได้รับโล่รางวัล ระดับประเทศนะครับ อยู่อำเภอตาลสุมเช่นเดียวกันนะครับ แหล่งเศรษฐกิจพอเพียง นี่คือความเป็นมาของอำเภอ ตาลสุมนะครับคร่าวๆนะครับ ตั้งเป็นกิ่งสองห้าสองหนึ่งแล้วก็ ยกขึ้นเป็นอำเภอสองห้าสามหนึ่งนะครับ นี่คือหน่วยงาน วันนี้ เช้าๆอยู่นะครับถ่ายทำ ก็บรรยากาศยังเงียบๆอยู่นะครับ อีกสักประมาณสักสองโมงครึ่งๆไปนะครับ ก็คงมีประชาชนมาติดต่อราชการนะครับ ช่วงนี้มาถ่ายทำตั้งแต่เช้า นะครับ นี่คือสถานที่ราชการที่ น่า มาเยี่ยมเยือนมาทักทายนะครับ วันนี้ บรรยากาศเย็นสบายดี นี่คืออำเภอยิ้มนะครับ ท่านมาตาลสุมท่านจะอ่าสวัสดีครับผม ครับ นี่คือเจ้าหน้าที่วันนี้มาเช้าเลยนะครับ ครับผม มาทำงานแต่เช้า คนแรกเลยนะครับ หกโมงกว่า นี่คือพี่เตี้ยของที่ว่าการอำเภอตาลสุม วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองห้า ห้าห้า นะครับ